ฟังเรื่องราวในวันนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ไดโนเสาร์ที่ดูน่าเกรงขามสำหรับหลายๆคนนะครับกลับกลายเป็นอะไรที่ดูเกรียนไปเลยก็ได้สำหรับคนชอบไดโนเสาร์เพราะว่ามันจะมีหลายๆเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับที่เราได้หลงเชื่อกันไปแต่ว่ามันได้ถูกไขมาแล้วว่าไอ้ที่เราเชื่อกันเนี่ยมันไม่จริงนะครับซึ่งมันจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ กับอันดับ 7 ครับน้องไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่มีเสียงร้องคำรามอันน่ากลัว คือมันก็คงจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับถ้าหากแอดจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยลองหลับตาแล้วจินตนาการนึกถึงเสียงของไดโนเสาร์ดูว่ามันจะต้องออกมาเป็นยังไงเชื่อได้ว่าเสียงที่ดังอยู่ในหัวของเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมันต้องเป็นเสียงคำรามราวกับสิงโตหรือว่าราวกับ Godzilla ว้าอะไรแบบนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากการคาดการณ์ของพวกนักวิชาการไดโนวิทยาอะไรนะเขาก็ว่ากันว่าเสียงของไดโนเสาร์ที่แท้จริงนะครับมันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าฮะ หรืออาจจะเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ ใช่ฮะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ในยุคนี้นะครับเขาคาดการณ์ว่าเจ้าไดโนเสาร์หลากหลายตัวที่มันดูน่ากลัวเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะมีเสียงไม่ได้เหมือนกับนักล่าเนื้ออย่างพวกเสือสิงอะไรที่เราเห็นในยุคนี้นะครับแต่อาจจะเป็นนักล่าหนอนอย่างไก่แทนครับว่าสัตว์อะไรตระกูลเทือกๆนี้แหละครับที่ทำไมก็ถึงมีความเชื่อกันอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่ามันมีนักบรรพชีวินวิทยานกครับโอ้ยทำไมชื่อยากจังหรือว่าผู้คนที่เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับนกดึกดำบรรพ์เนี่ยแหละครับแกก็ไปพบกับส่วนที่เรียกว่าซีริงหรือว่าไอ้กล่องเสียงของนกที่มันได้ทำให้นกร้องเจ้ยแจ้วแบบนกปัจจุบันเนี่ยแหละครับ อยู่ในซากของพวกไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เพียบเลยนะครับที่ถึงแม้ว่าไอ้เครื่องในส่วนนี้เนี่ยเขายังจะไม่มีการไปค้นพบในไดโนเสาร์ทุกตระกูลก็ตามนะครับแต่ด้วยความที่ว่าสภาพร่างกายและก็กรรมพันธุ์อะไรของไดโนเสาร์หลายๆอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกับนกอย่างมากไงนักวิจัยนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่ไอ้การซึ่งไดโนเสาร์มันมีเสียงร้อง แทนการคำรามแบบนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้มากกว่าการร้องคำรามแบบเสือสิงโตครับและมันก็มีอีกทฤษฎีป่วงๆอันหนึ่งที่แอดไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่านะคือเขาก็เถียงกันว่าไอไดโนเสาร์พันธุ์ไทรเซราทอปตัวที่มันมีหน้าตาเหมือนกับแรดนอยใหญ่แล้วก็มีกระบังอะไรบนหัวหน่อยนะครับมันเป็นตัวที่มีกรรมพันธุ์ใกล้เคียงกับนกครับเนื่องจากเขามองว่าปากมันเนี่ยเป็นจะงอยคล้ายๆกับนกแต่แอดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะดูเดี๋ยวมันมีตั้ง4ขาแต่นกมันมี2ขาเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแบบคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญทางด้านไดโนเสาร์เนี่ยนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยแล้วกัน เรื่องต่อมาครับอันดับ 6 ความเชื่อที่ว่า Velociraptor หรือว่า Raptor นะครับเป็นไดโนเสาร์ที่ฉลาดครับโดยไอ้ความเชื่อนี้เนี่ยมันก็ต้องขอบคุณทางหนังฮอลลีวูดอย่าง Jurassic Park มากเลยนะครับที่มันได้แสดงให้เห็นถึงภาพเจ้าแร็พเตอร์ตัวน้อยเนี่ย มีความสามารถในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเยี่ยงลิงชิมแปนซีเลยครับ คือนอกจากการที่มันจะพุ่งเข้ามากัดคนได้แล้วนะครับ เจ้าแรปเตอร์เนี่ยก็ยังฉลาดเป็นกฎสามารถงัดเปิดกรงงัดตัวล็อกหรือว่าทำอะไรที่กวนตีนมนุษย์ซึ่งมันก็ทำมาแล้วหลาย ๆ ครั้งในหนังนะครับ จนทำให้เราคิดว่าไดโนเสาร์พันธุ์นี้เนี่ยมันต้องมีความฉลาดเหมือนกับลิงแน่เลย และนอกจากนั้นเองนะครับด้วยความที่มันเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็ก แต่ทว่ามันกลับอยู่รอดในโลกที่มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่อีกมากมายนั่นไง คนก็อดคิดไม่ได้สิครับว่าเจ้าแรปเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันต้องอยู่รอดได้ด้วยความฉลาดของตัวมันชัวร์ครับ ที่เอาจริงๆ ถ้าเอาไปเทียบกับหมู่ไดโนเสาร์ทั้งหมดทั้งมวลนะก็ใช่ครับแรปเตอร์นี้เนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่น่าจะฉลาดระดับหนึ่งเลย ด้วยเหตุที่ว่าแรปเตอร์นะครับมันก็เป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในกลุ่มของ Dromaeosauridae ซึ่งเป็นกลุ่มไดโนเสาร์ที่มีสมองใหญ่ที่สุด แล้วก็ว่ากันว่าฉลาดที่สุดในหมู่ไดโนด้วยนะครับ แต่ทว่าไอการซึ่งจะเป็นตัวที่ฉลาดที่สุดในหมู่ไดโนเสาร์นะครับมันก็เทียบไม่ได้เลยกับความฉลาดที่เปรียบเทียบกับสัตว์ในโลกยุคปัจจุบันนะครับ เพราะเขามีการไปคำนวณเอา IQ เจ้าไดโนเสาร์ตัวนั้นนะมาเปรียบเทียบดูกับสัตว์อย่างยุคเราครับว่ามันจะฉลาดเท่ากับตัวไหน ปรากฏว่าผลมันอยู่ที่แค่เท่าน้องกระต่ายเท่านั้นเองครับ ซึ่งกระต่ายเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่มี IQ น้อยกว่าคิงคองกอริลลาชิมแปนซีช้างหรือปลาโลมาอะไรที่เรียกว่าฉลาดในยุคนี้อีกนะครับ ดังนั้นเองไอ้เรื่องที่แรปเตอร์มันจะไปปลดล็อกเปิดกรงหรือว่าไปก่อเรื่องเกรียนๆใส่มนุษย์นะครับ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แค่ภายในภาพหน้าจอภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ อันดับ 5 ทีเร็กซ์เป็นสัตว์ที่มีแขนอ่อนปวกเปียกหรือไร้ค่านะครับ ที่เรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เป็นมุกตลกซึ่งคนเขาชอบเอามาล้อกันนะ เนื่องจากว่าไอ้เจ้า ทีเร็กซ์หรือไทแรนโนซอรัสนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดตัวใหญ่เขืองสูงปาไป 12 เมตร หรือว่าประมาณตึก 3-4 ชั้น แล้วก็มีขนาดฟันที่แบบ ใหญ่ซีกหนึ่งเท่ากับกล้วยหนึ่งผลกับแรงกัดที่สามารถขบท่อนซุงได้ภายในพริบตาซึ่งมองแล้วก็ดูน่าเกรงขามนะครับ แต่กลับกันครับ มันกลับมีแขนสองข้างที่ดูแล้วแบบง่อยมากอ่ะคือจะเป็นแขนสั้นๆที่แบบเหมือนเป็นติ่งประดับตัวมากกว่า คือมันยาวแค่1 เมตรนั่นเองที่จะยืดไปที่ปากเอาอะไรไปเคี้ยวนะครับ ก็ยังไม่ถึงเลย หรือก็มีคนคิดกันนะครับว่าถ้าหากทีเร็กซ์มันล้มไปแล้วมันจะเอาแขนยันพื้นให้มันลุกขึ้นมาเนี่ย มันจะทำยังไงเขาก็ยังนึกภาพกันไม่ออกนะครับ ดังนั้นเองนั่นแหละมันก็เลยตีความกันว่าแขนของ ทีเร็กซ์ นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไร้ค่าครับ แล้วก็เอามาถูกล้อกันบ่อยๆ จนกระทั่งมันมีนักไดโนเสาร์วิทยานะครับ เขาได้ไปทำการศึกษาแขน ทีเร็กซ์ อย่างจริงจังเลยในปี 1990 เนี่ย แล้วก็พบว่าแขนของมันที่ดูเหมือนจะง่อยเปลี้ยเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับ คือจากมวลกระดูกของแขนที่เขาไปตรวจเช็คมาเนี่ยก็ว่ากันว่ามันมีความหนาแน่นมากกว่ากระดูกมนุษย์ถึง 3 เท่าเลยนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆที่มีอยู่ตรงแขนของ ทีเร็กซ์ นะครับก็จะสามารถทำให้มันยกของได้เป็นความหนักถึง 181 กิโลกรัมเลยนะ ที่ถ้าจะเทียบภาพไปเห็นว่า 181 กิโลกรัมนี่มันหนักขนาดไหนนะครับ ก็มันเท่ากับเปียโนไม้เขื่องๆหนึ่งอันเลยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้ประโยชน์จากแขนอันกระปวกเปียกของทีเร็กซ์นะครับ นักวิชาการเขาก็ตีความว่าทีเร็กซ์เนี่ยมันอาจจะใช้แขนอันทรงพลังของมันในการกดเหยื่อให้ติดลงกับดินนะครับ ก่อนที่จะใช้ปากแล้วก็เขี้ยวอันแหลมคมของมันเนี่ยจกเหยื่อให้ตายเป็นอาหารตรงนั้นเลยนะครับ โหดมากเลยดังนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าขนาดนะครับมันไม่ใช่เรื่องสำคัญครับที่สำคัญก็คือลีลาแล้วก็วิธีการใช้ต่างหากและเรื่องราวความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับไดโนเสาร์อันดับ 4 เชื่อว่าไดโนเสาร์บางตัวนะครับมันใหญ่มากใหญ่เกินกว่าที่จะมีชีวิตอยู่บนบกได้ครับคือเขาเชื่อกันว่าถ้าหากน้ำหนักมันเยอะเนี่ยมันจะทับไดโนเสาร์ตายนะครับซึ่งไอเดียนี้ตอนแรกที่เราได้ฟังเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นจริงนะเพราะว่าขนาดไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีความใหญ่ยักษ์จริงๆ คือบางตัวเนี่ยก็ใหญ่ไปกว่าบ้านเรือหลายๆหลังอีกนะครับซึ่งไอตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันคือไดโนเสาร์ที่อยู่ในกลุ่มของซาโลพอดนะครับหรือว่าไอพวกกลุ่มตระกูลไดโนเสาร์คอยาวๆเหมือนยีราฟนั่นนะซึ่งไอตัวที่หนักที่สุดนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันน่าจะมีน้ำหนักประมาณ 56 ตันหรือ ประมาณตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าใหญ่ๆที่เขาใช้ส่งไปบนเรือนั่นนะประมาณ 3 ตู้เลยนะครับแล้วก็มีขนาดความยาวตัวไปถึง 30 เมตรครับที่ด้วยความซึ่งตัวมันใหญ่ขนาดนี้นี่เองเนี่ยแหละคนเขาก็เลยมีการตีความแล้วก็ให้ทฤษฎีนะครับว่าไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะเกินกว่าที่ทั้งกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อของมันนะครับจะรับน้ำหนักได้ฮะที่ถ้าหากมันขึ้นมายืนอยู่บนดินเมื่อไหร่นะครับมันก็อาจจะโดนน้ำหนักเหล่านั้นเนี่ยทับตัวลงมันตายได้ดังนั้นเองไดโนเสาร์ชนิดนี้ก็น่าจะใช้ชีวิตอยู่ในกึ่งบกกึ่งน้ำประมาณว่ามีตัวแช่อยู่ในน้ำแต่ว่าหัวใช้มาหากินอะไรข้างบนนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นทฤษฎีที่ผิดนะเพราะแบบถ้าจะบอกว่ามันใหญ่มากจนกระทั่งน้ำหนักมันได้ทับตัวเองได้เนี่ยแล้วงั้นทำไมไอ้ตึกบางตึกที่ได้สร้างมาอยู่บนโลกเราเนี่ยที่แบบสูงกว่าไดโนเสาร์ไปอยู่หลายโยชน์มันถึงได้ตั้งตระหง่านอยู่ได้ล่ะครับ และเอาจริงๆเขาก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าหากไดโนเสาร์ตัวนี้มันได้ลงไปอยู่ในน้ำนะครับมันอาจจะเป็นอันตรายมากกว่ามันด้วยเพราะว่าใต้น้ำเนี่ยมันจะมีแรงดันเยอะครับซึ่งไอ้ร่างกายและตรงป่งตรงปอดของไดโนเสาร์พันธุ์นี้เนี่ยมันไม่ได้แบบแข็งแรงเหมือนกับพวกปลาวาฬไงดังนั้นเองพอมันลงไปอยู่ในน้ำนะครับมันอาจจะโดนแรงดันของน้ำนะบีบตุ้มทำให้เนื้อปอดมันนะครับระเบิดกลายเป็นเนื้อบะช่อก็ได้ครับโอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะมาแก้ไขความเชื่อผิดๆนี้นะครับก็คือเขามีการไปค้นพบรอยเท้าของไดโนเสาร์พันธุ์นี้ครับอยู่บนบกแบบเพียบเลยครับนั่นเองแหละก็เป็นการอธิบายนะครับว่าไดโนเสาร์พันธุ์นี้เนี่ยมันก็เคยใช้ชีวิตอยู่บนบกนั่นแหละเรื่องราวความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับไดโนเสาร์อันดับที่ 3 ผิวหนังของไดโนเสาร์นะครับอาจจะไม่ได้ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ด คือมันจะเป็นภาพที่ติดตากันมาอย่างยาวนานมากนะครับว่าไดโนเสาร์ทุกตัวเนี่ยจะต้องมีหนังที่แบบเป็นเกล็ดไม่ว่าจะเป็นสัตว์นกสัตว์ปีกสัตว์บกสัตว์น้ำมันเนาะผิวหนังมันนะครับก็จะยุบยับยุบยับคือแม้กระทั่งหนังสัตว์ประหลาดอย่าง Godzilla ที่เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์เนี่ยก็ยังทำให้น้องสัตว์ประหลาดพวกนี้มันถูกออกแบบมาในรูปแบบเกล็ดราวกับงูหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเพียบเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าในการค้นพบยุคหลังๆนะครับเขาก็ว่ากันว่าผิวหนังของน้องไดโน่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็ได้แต่อาจจะถูกปกคลุมไปด้วยขนราวกับพวกขนไก่อะไรแบบนี้เพียบเลยนะครับด้วยเหตุอย่างที่บอกไปแล้วในข้อแรกนะครับว่าเขามีการไปค้นพบว่าไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์เนี่ยมันจะมียีนแล้วก็กรรมพันธุ์ซึ่งใกล้เคียงกับสัตว์ประเภทสัตว์ปีกอย่างไก่อย่างเป็ดมากกว่าสัตว์เลื้อยคลานอย่างงูกับกิ้งก่าซะอีกนะครับ นอกจากนั้นเองมันก็ยังมีหลักฐานจากซากฟอสซิลของไดโนเสาร์หลายๆตัวครับที่เขาได้ไปเจอแบบจุดๆๆๆอยู่ตามซากฟอสซิลเต็มเลยซึ่งก็ว่ากันว่าไอ้จุดๆๆเหล่านี้นะครับมันก็คือสิ่งที่เคยเป็นรูขุมขนของน้องไดโนนั่นเอง ซึ่งไอสายพันธุ์ต่างๆที่เขาได้ไปเจอเรื่องเหล่านี้มานะครับมันก็มีมากถึง30สายพันธุ์เลยทีเดียวนะรวมถึงเจ้าแร็พเตอร์แล้วก็ทีเร็กซ์ตัวเขื่องด้วยนะครับดังนั้นเขาก็จึงว่ากันว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับเหล่าไดโนเสาร์ทั้งหลากหลายที่เราเคยเห็นในหนัง Jurassic Park เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีหน้าตาแบบนั้นก็ได้แต่อาจจะมีหน้าตาแบบไก่ตัวใหญ่ๆที่แบบมาไล่กินคนแทนนะครับโอ้ยเห็นแล้วแบบทำไมรู้สึกหิวเนื้อไดโนเสาร์เลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเวลาอัดคลิปไม่ใช่เวลากินแต่ไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันก็มีเหล่านักไดโนเสาร์วิทยาหลายๆคนนะเขาก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ค่อยเชื่อทฤษฎีนี้แบบเต็มเต่งเหมือนกันนะเพราะมันก็ไม่ใช่ว่าไดโนเสาร์ทุกตัวนะครับจะต้องมีขนปกคลุมไงคือจากงานวิจัยในปี 2015 นะครับเขาก็บอกว่าจริงอยู่ละที่แร็พเตอร์กับทีเร็กซ์เนี่ยมันอาจจะมีขนเหมือนกับไก่ได้นะครับแต่ถ้าว่าไอ้พวกไดโนเสาร์กลุ่มที่กินพืชอย่างสเตโกซอรัสหรือบราชิโอซอรัสเนี่ยก็น่าจะมีผิวหนังที่ยังเป็นเกล็ดอยู่ครับที่อันนี้แอดก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีข้อมูลอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะเอาจริงๆมันก็ยังไม่มีมนุษย์คนไหนได้เคยไปเห็นไดโนเสาร์ตัวเป็นๆมาเลยนะเอาเป็นว่ามากับเรื่องต่อมาเลยครับอันดับ2ครับ ความเชื่อที่ว่าไดโนเสาร์นะครับได้คุกคามบรรพบุรุษอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของเราทั้งหลายแหล่ครับคือถ้าหากเราจะมองโลกของไดโนเสาร์เป็นเหมือนกับโลกโปเกมอนแล้วก็จับไดโนเสาร์มาไฟสู้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างๆไล่ทายผู้ชนะนะครับก็เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะทายไปอยู่ข้างไดโนเสาร์ใช่ไหมครับเพราะแบบแหมตัวมันก็ทั้งใหญ่ดูแกร่งดูกลางดูห้าวทั้งนั้นเลยแค่ยกเท้ามากระทืบทีเนี่ยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็น่าจะแบนติดดินไปแล้วแต่แอดก็จะบอกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับบางทีเนี่ยฝ่ายที่ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนนะครับก็อาจจะเป็นไดโนเสาร์ก็ได้เพราะจากการค้นพบฟอสซิลบริเวณเมืองจีนประมาณช่วงปี 2005 นะครับเขาก็ได้มีการไปเจอซากฟอสซิลของ Repenomamus giganticus นะครับซึ่งก็เป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ก็มีหน้าตาเหมือนกับหนูยักษ์นั่นแหละเพียงแต่ว่ามีขนาดใหญ่เท่ากับซูด็อก1ตัวนะครับซึ่งไอ้หนูยักษ์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเขี้ยวยาวๆซึ่งบ่งบอกว่ามันเป็นสัตว์ล่าเนื้อตั้งแต่กำเนิดเลยที่ในท้องของมันนะครับนักวิทยาศาสตร์เขาได้มีการไปเจอซากไดโนเสาร์ในท้องด้วยครับบ่งบอกว่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็กินไดโนเสาร์เหมือนกันนะจ้าและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับจากการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็มีการค้นพบว่าพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมดึกดำบรรพ์นะครับมันก็ได้ก่อความวายป่วงให้มากมายกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวเขื่องเลยโดยการไปขโมยไข่ต่างๆที่ไดโนเสาร์มันได้ออกมาครับ #แอดหิวอีกรอบครับคืออยากจะลองมากเลยว่าไข่ไดโนเสาร์ที่มันตอกทำไข่เจียวเนี่ยมันจะรสชาติเป็นยังไงครับจะเหมือนกับไข่เป็ดไข่ไก่หรือเปล่า ที่ก่อนจะไปฟังกันข้อสุดท้ายนะครับแอดอยากจะถามเพื่อนๆว่ามันมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เราได้เข้าใจผิดแล้วเพิ่งมาถึงบางอ้อตรงคลิปนี้บ้างหรือเปล่าหรือว่าบางคนบอกผมเก่งแล้วแอดเรื่องพวกนี้เนี่ยผมรู้หมดแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันในที่ด้านล่างนะครับหรือถ้าหากใจดีเนี่ยก็อย่าลืมบอกให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้โดยการกดไลค์กดแชร์หรือว่าแวะไปซื้อสติกเกอร์ไลน์ FNDiary ของเราด้วยนะครับเอาเป็นว่ากลับมาที่เรื่องหลอกลวงเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เราอาจจะยังหลงเชื่ออยู่ข้อที่1ครับ ทีเร็กซ์มันจะสามารถมองเห็นเราได้แค่ตอนที่เราขยับเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ต้องขอบคุณกับหนังไดโนเสาร์คลาสสิกอย่าง Jurassic Park อีกแล้วครับที่มันจะทำให้หลายๆคนมีความเชื่อแบบนี้ไปนะครับเนื่องจากในฉากของหนังมันจะมีหลายๆตอนเลยที่แบบตัวเอกอยู่นิ่งๆแล้วแบบทีเร็กซ์มันเอาตามามองใกล้ๆนะแล้วมันก็มองไม่เห็นครับเพราะว่าตัวเอกมันได้อยู่นิ่งจนคนเขาเชื่อไปว่าโอ้ทีเร็กซ์มันเป็นสัตว์ที่แบบสายตาคงจะพร่าเบลอไปมากแล้วก็คงจะมองเห็นได้แค่อะไรที่มันแบบขยับดุกดิกดุกดิกอยู่ได้นะครับที่อันนี้เนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาไปเอาไอเดียมาจากหนังจีนหรือเปล่านะเวลาผีจีนมันจะกระโดดเข้าไปหาใครแล้วเรากลั้นหายใจใช่ไหมผีจีนนะครับก็จะหาเราไม่เจอเลยครับหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้เรื่องการสร้างให้ทีเร็กซ์มันมองแบบมองไม่เห็นทั้งที่คนอยู่ใกล้ๆนะครับมันจะเป็นเพียงแค่การสร้างความตื่นเต้นในหนังฮอลลีวูดเท่านั้นนะครับแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าทีเร็กซ์มันกลับมีสายตาที่ไม่ได้ถ่วเหมือนในหนังเลยนะคือถ้าไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่ในโลกเราจริงนะครับอย่าไปใช้วิธีหยุดนิ่งตอนอยู่หน้ามันเด็ดขาดนะกลายเป็นอาหารมันชัวร์ๆนะครับเพราะจากการศึกษาของนักไดโนเสาร์วิทยานะครับที่เขาได้ไปแบบศึกษาสายตาของสัตว์สายพันธุ์ใกล้เคียงกับไดโนเสาร์อย่างกุ๊กไก่หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็เอาดวงตามาขยายให้มันขนาดเท่าลูกเบสบอลแล้วก็คำนวณดูตามหลักวิทยาศาสตร์นะเขาก็พบว่าดวงตาของทีเร็กซ์นะครับมันเป็นดวงตาที่มีความสามารถซึ่งบางทีอาจจะเยอะมากกว่าเหยี่ยวอีกนะครับคือตาของมันนอกจากจะสามารถแยกแยะได้แล้วว่าของอะไรเป็นของที่กินได้หรือกินไม่ได้ทั้งที่ว่าของนั้นมันนิ่งๆอยู่เนี่ยดวงตาของทีเร็กซ์ก็อาจจะมองไกลได้ถึง6กิโลเมตรซึ่งมากกว่าสายตาของมนุษย์อย่างเราเราทุกคนกว่า13เท่าเลยทีเดียวนะครับหรือว่าดีกว่านกเหยี่ยวเลยด้วยซ้ำนั่นแหละครับเราก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปต่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆฟังด้วยนะครับว่าถ้าเจอไดโนเสาร์เนี่ยอย่าอยู่นิ่งๆเชียวว่าแต่ไดโนเสาร์มันมีจริงไหมเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าหากใครที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย